สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ ก็วันนี้นะคะชมจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ นั่นก็คือ The Queen set นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ขนาดนะคะ ขนาด ห้า กรัมนะคะ ราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะ ประกอบด้วย หก ชิ้นเหมือนกัน หก item นะคะ แล้วก็ขนาด สิบ กรัมนะคะ ก็มีทั้งหมด หก item เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ต่างกันที่ขนาด ขนาด สิบ กรัมของเรานะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ครีมของเรานะคะมีอย.หมดนะคะ จะมีรายละเอียดลงในนี้ในส่วนของเรื่องสารสกัดนะคะ แล้วก็คุณประโยชน์ แล้วก็อย.นะคะ แล้วก็ใต้กล่องของเรานะคะ ก็จะมีวิธีใช้นะคะ กลางวันและกลางคืนนะคะ ใต้กล่องจะมีนะ แบบนี้นะคะ เปิด box set ออกมานะคะ box set ออกมาเนี่ย คือมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่คือสินค้าเนี่ยชมวางไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะ ประกอบด้วยทั้งหมด หก item นะคะ หก item นี่มีอะไรบ้างนะคะ ชมจะแนะนำก่อนเลยนะคะว่าก็จะมีสบู่ The Queen Soap นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ล้างหน้านะคะ เช้าและก่อนนอนนะคะ ก็คืออาบน้ำตอนไหนก็ล้างตอนนั้นเลยนะคะ สบู่ The Queen Soap ซึ่งสบู่ The Queen Soap ชมก็ปั๊มโลโก้ด้วยนะคะ สวยงดงาม ต่อไปนะคะจะเป็นตัวเซรั่มนะคะ เซรั่ม Brightening นะคะ ตัวนี้นะคะให้ทาทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เช้าและก่อนนอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะอย่างตัว day cream นะคะ หลังจากที่เราทาตัวเซรั่มแล้วก็จะมีตัว ตัว day cream นะคะ ตัวนี้นะคะ Whitening Day Cream ค่ะแล้วก็มีจะมีตัวกันแดดนะคะ Jelly Bean Sunscreen นะคะ จะมีตัวกันแดดด้วยนี่นะคะ ทุกคนจะว่าเอ๊ะทำไมมันมันมันไม่เต็มหรอเต็มนะคะ แต่คือว่าเวลาอยู่ใน box set เนี่ยค่ะ มันจะชมจะใส่ลักษณะนี้มันก็จะเอียงเวลาที่วางนะคะ มันก็ครีมก็จะตะแคงข้างนิดนึงเนาะนี่นะคะ แล้วก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนก็เหมือนกันเลย ล้างหน้าด้วยสบู่ The Queen Soap นะคะ หลังจากนั้นก็ทาตัวเซรั่มนะคะ เซรั่มไม่ทาเช้าเย็นเนาะหลอดๆเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็ทาตัว Clear Spot นะคะ ทาตัว Clear Spot Clear Spot Night Cream นะคะหลายท่านบอกเฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอย่างนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ คือชมจะมีที่หน้ากระปุกไว้เลยว่า ก่อนนอนตัวที่หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยชมจะมีไว้เลย แล้วก็ทาตัวนี่นะคะ Night Repair Cream นะคะ ก็จะเห็นไหมคะว่าชมจะติดไว้เหมือนกันว่าเป็นทาตัวที่สามนะคะ นี่นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหก item เนาะหก item นะคะ ก็ทาไม่ยากไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ขนาด สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ขนาด ห้า กรัมเนี่ยเราก็จะมีเป็น box set เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น box set อย่างนี้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดมีวิธีใช้ด้านล่างนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่กล่องจริงนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องที่ขึ้นตัวอย่างมาเฉยๆอ่าฮะก็จะต่างกันที่ขนาดนะคะห้ากรัม ราคา เจ็ดร้อย บาท มี หก item ขนาด สิบ กรัมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท มี หก item เหมือนกันนะคะ ก็มาแจ้งไว้แล้วบอกไว้เนาะ ช่วยผิวขาวกระจ่างใส ผิวหน้าอมชมพู มีสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวหน้าติดสาร สามารถใช้ได้นะคะ ช่วยทำให้หน้าขาวใสกระจ่างขึ้น วันนี้ชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย